สวัสดีค่ะ ป้าอู ชาแนล ค่ะ ค่ะเออตอนนี้ป้าอูกะนั่งรอรับน้องอั่งเปาเนาะค่ะ กะ มาจะพากันเข้าเมื่อบ้านแล้วค่ะน้องอั่งเปาเพิ่นเปิดเรียนได้สองมื้อแล้วค่ะกับมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง มานั่งรอรับกลับบ้านก็จะกลับบ้านไปหายายหาพี่เคทนะคะเพราะว่าพัฒน้องเปิดละเอ้ยเปิดเรียนมานี่การป้าอูบ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะเพราะว่าก็ต้องเฝ้าร้านเนาะ เพราะว่า ตะกี้ไอ้ น้องๆไอ้อยู่อั่งเปากับอาแอมอยู่เพิ่นก็สิเฝ้าร้านใน ถ้าพ่อเพิ่นได้นะคะถ้าพ่อเพิ่นได้ออกไป ซื้ออะไรหรือไปหยังจั่งซี้เนาะค่ะซึ่งตอนนี้ก็ อยู่กันสองคนนะคะก็ ป้าอูก็ต้องเฝ้าร้านท่าลางเทื่อแบบเออหรือมื้อใดลุงเอมาเฮ็ดงานช่วยจั่งซี้ก็สิได้เข้าเมืออยู่ค่ะ อันนี้เราก็รอน้องอยู่เนาะค่ะน้อง เลิกเรียนบ่ายสามเนาะค่ะเพราะว่าโรงเรียนปรับเปลี่ยนเวลาเลิกเรียนใหม่พร้อมนะคะเลยให้เลิกเร็วกว่าเก่า เดี๋ยวจักหน่อยถ้าน้องออกมาค่ะเดี๋ยว จะพาไปอัปเดตอาการ พี่ตุ้ยพี่เคทเนาะค่ะแต่ว่าก็ โทรถามกันถามกันทั้งไอ้นี้อยู่ค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ดีขึ้นเพิ่นก็อันนี้อยู่แต่ว่าก็เออก็อยากไปเห็นเด่น อันนี้เนาะค่ะ อยากไปเห็นน้องแล้วก็อยากอัปเดตให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำเนาะค่ะก็จั่งว่าสิพากันเข้าไปกับอั่งเปา รอน้องแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีครับ ครับผม ค่ะ น้องอั่งเปา มาโรงเรียน ห่อข้าวมากินเองทุกมื้อค่ะ ไปลูก
ครับ
หนักไหมนี่กระเป๋า
หนักครับ
หนักมาก
กระเป๋ามันรวมกันแล้วมันหนักขึ้นครับ
<laughs> อ่าเพิ่นจะบ่กินข้าวโรงเรียนเนาะค่ะแต่น้อยแล้วเพิ่นจะห่อข้าวมากินที่โรงเรียนเองทุกวันอั่งเปา
แล้วก็ใส่ ตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ
ตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ <laughs> ร้อนมากเลยเดี๋ยวพากลับบ้านยายนะคะนี่ ร่มนี้เอามาตั้งแต่วันไหน
อืมเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
เมื่อวานลืมเหรอ
ไม่ครับแล้วค่อยเอากลับ แล้วค่อยกลับมาแล้วจากนั้นค่อยเอามาอีกทีพ่อบอกว่าเผื่อฝนตกใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ คุณร้อนไหมคะคุณก็มาขึ้นรถสิคะ ค่ะมา
ดีเด้เพิ่นเพิ่นให้เอาเอาแบบว่าอันนี้จังซี่อยู่
มาฮอดบ้านนั่น มาเห็นเจ๊อ้วนค่ะ อันป้ารุณเพิ่นเอิ้นมาชิมน้ำเพิ่นค่ะ
มาซิมมาซิมมาซิมของฟรีจ้ะ
ก่อนเปิดร้าน
เพิ่นว่ามาทบทวนความจำว่าซั่น
เออเพิ่นย้านเพิ่นลืมก่อนนะคะทั่ว
แม่นเพิ่นย้านเพิ่นลืมสูตร
ทั่วลุงจานเพิ่นสิ
สิอั่นเฮ็ดร้านให้
สิเฮ็ดร้านให้เด้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นย้านเพิ่นลืมสูตรมาชิมนำ
ก็เลย้เอิ้นมาซิมมาทดสอบเบิ่งแหน่มารสชาติคือมื้อวานบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิจำสูตรได้บ่ว่า
สวัสดีค่
เอามือดู
ซั่น
ะ
คือเลยมุมนี้เหมือนค่ะ ของน้องอั่งเปาเป็นสั่งชาไทยป้าอุสั่งชาเขียวค่ะ
ไปแบบผู้ผู้ตักน้ำแข็งเลย
นั่งนั่งท่าซิมเด้อค่ะมื้อนี้ลูกค้าเนาะ
เอาน้ำแข็งแน่นๆหน่อยนะ
จ้า
โอ้คือเป็นสั้นๆจั่งซี้ขาดร่างกายขาดหวาน
แล้วแล้วแล้วเข้าไป
อุ้ยฮ้อนยังป้าแจ๋วค่ะป้าแจ๋วว่ามากำลังฮ้อนว่าซั่น
ไปตัก ตักมาเต็มๆเลยลูกตักล้นๆเลย
บ่ทันได้เห็นน้องเคทอยู่ค่ะน้องเคทกันป้าอูมาหั้นก็ออกไปจากนี้บังหันค่ะจักหน่อยจั่งสิเอิ้นกลับมาคันบ่เอิ้นกลับมาก็จั่งสิออกไปหา <laughs> อ้าวอั่งเปาได้ซิมก่อนแม่แล้วค่ะ
เป็นยังไงลูกรสชาติ
โอ้
มันน้ำแมซอนนะครับ
เหมือนอเมซอนเลย โอ้โหสายชาไทยกับโกโก้ค่ะอั่งเปาโอ้ยผู้ใหญ่เกินนะเด้ลูก
ใหญ่กว่าแม่แล้วแอวดึงเสือกันอยู่นี่ล่ะ
ว้าว เดี๋ยว เอฟ ซี สิบ่เห็นแบบเข้มข้นเด้อค่ะเนี่ยน้ำปลาลุนชาเขียว ชิม โอ้ย
เป็นจะส่งกาแฟไว้ถาเลยบ่ป้าแจ๋วน่ะ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าป้าแจ๋วคิดว่าสิบ่กินดอกกาแฟเพราะว่ามันค่ำแล้ว
อัน อิหยังก่อนคุณอิทธิว่าสิน้ำฟรีวันละสิบแก้วเด้อ
แม่น
อันป้าป้าสิบ่เป็นเบาหวานกันก่อนบ่เนาะเนาะค่ะ <laughs> สิมานั่งกินน้ำฟรีอยู่นี่
สั่งเอาเลยมื้อละสิบแก้วให้ทีมป้านี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิโอนเงินให้ซุมื้อเพิ่
เป็นยังไง
อืมพอดี
นว่า
อันนี้คือหวานน้อย
อืมมื้อนั้นมันมื้อนั้นมันหวานโหดอยู่
เอามือ
มื้อนั้นหวานโพดเออ
มื้อส่งมา
มือนั่นเอาหวานหวานธรรมดา
หวานปกติ
หวานปกติ
มื้อนั้นหวานเติบอยู่แต่ว่ามื้อนี้พอดีหวานน้อยนี่พอดีกิน
เข้มข้นแบบอันนี้เลยค่ะ
มันรสชาติชาไหม
มื้อแลงคือสิตาแข็งทอรอเนาะ <laughs> มากินชายามมื้อแลง
นี่แม่นว่าหนูเทียบเสียดายเสียดายเวลาอันนี้จะเอาถิ่
อืม
อืมอืม
มเฮ็ดจังไดบัด
ลักลักทายเอาด้วยหนูนี่นี่ค่ะ
แม่ให้ยังอยู่นะ
น้องๆทั้งสองกะ
พอดีเลยครับผม
อากาศปกติเนาะค่ะ <laughs> เห็นแม่ๆหลายท่านก็เป็นห่วงดีขึ้นกัน
ผมก็เห็นกันทีแรก
ทุกคนแล้วน้องเคทกำลังคุยกับแม่อยู่ค่ะเดี๋ยวนี้
แล้วอยู่อำเภอใด
สละพี่นางสวัสดีค่ะ
จ้า
<laughs>
โดน
เอาเว้านำแม่แหน่โทรหาแม่แล้วเว้านำแม่แหน่
มึงอยากคือสั่นแท้ บ่หยังล่ะปกติเขาบ่คุยมีแต่ยาคุยเด้ ปกติแกสิบ่ได้ปาก
ปกติมีแต่ยาเฒ่า
ปกติมีแต่ตรวจเว้านำแม่หนูบ่ค่อยได้เว้า
อืม
มีแต่ยาเฒ่าเว้านำ
<laughs> หนูก็สินั่งยิ้มอย่างเดียว
ถามเลาติล่ะสบายดีบ่
เอาถาม
เอาถามเกดตั่วถามแหม
อ้าว เล่นค่ะ
ไปอยู่แกบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
สดชื่นเนาะค่ะปกติดีทั้งสองคนแล้ว เอ่อ
อยู่บ้านก็มีแต่จ้างเขา
แม่แม่ก็เตรียมซื้อตั๋วรอเลยนะคะสำหรับแม่แม่ที่ว่าให้มาอัปเดตอาการน้อง ถ้าน้องบ่ได้ขึ้นเวทีแม่ก็จะบ่ซื้อบัตรนะเพิ่นว่า
เอาก็สิยิ้ม
อ๋อบ่บ่
<laughs> น้องปกติหายดีทุกคนกันแล้วค่ะ
มื้อนั้นเห็นไปไล่อันอันปู่บุญเห็นปู่บุญยังคือเก่าอยู่ปู่บุญ
โอ้
เออเรายังบ่เฒ่าอยู่อันพ่อใหญ่เราเบิ่งว่าอั่นเบิ่งอันดองเจ้ายังคือเก่าอยู่โอ้ยเพิ่นบ่เฒ่าแล้วเพิ่นก็คือเก่า
เออ
ดองเพิ่นเห็นกัน
แม่ยายแฮ่งอยากเห็นแม่อยู่
โอ้
ฮะ
แม่ยายแฮ่งอยากเห็นแม่อยู่
แม่ย่าอยู่หลังบ้านนี่ได้ยัง
ข้างหลังบ้านบ่
เออเราอยู่ออฟฟิศ
ยา ยาสุกมัน
จ้า
จั่งโทรให้เลาอีกเที่ยหนึ่งก็ได้
หนูเอิ้นแม่ยาย
บ่เคยเอิ้นย่าจักเทื่อ <laughs> เอิ้นแต่อั่นคุณยายทวดค่ะ เอิ้นย่าน่ะ
เห็นอยู่เวลาไล่เขาไปเบิ่งก็เห็นเห็นยาอยู่ก็เห็น
ไปเศร้ามือเดียวติ
คุณยายเพิ่นได้เห็ดมา
อันอันอันอีหลาบ้านหน้าไปเก็บ
อีหลาบ้านนาเอาเห็ดมาฝากเพิ่นค่ะ เพิ่นสิล้างนึ่ง
อืมมื้อคืนนี่เอามากะให้มีดอง
อ่า อั่งเปาก็มากวนอยากลงไปหายาย <laughs> ใส่ล่ะ
เออ
เดี๋ยว
ที่ทุ่งหน้าบ่
เออว่าป้ารุณว่าอยู่ทงนี่ว่าซั่นค่ะค่ะกะ อาการน้องตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แม่แม่ กะซื้อบัตรจองตั๋วรอได้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นมา
เออ
ให้ป้าอูมาอัปเดตให้แหน่คันน้องสองคนบ่ได้ขึ้นก็สิบ่ซื้อบัตร
บ่
<laughs> เออ ก็เลยว่าเออก็มานี่
เดี๋ยวเขาฟัง
นะคะฟังเบิ่งก่อน
อาสิได้ขึ้นอยู่ตัว
ได้ขึ้นอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ว่าเพิ่นอันนี้ค่ะ
กินข้าวอยู่ได้ล่ะ
เพิ่นก็โอเค เพิ่นก็อันนี้แล้วเพิ่นว่า
เออเอา เป็นยังไงก็ขอบคุณแม่แม่ทั้งหลายด้วยค่ะเด้อคือยายตัวนี่ล่ะก็คือดูแล เป็นผู้อันนั่นเบิ่งแง่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดจังไดล่ะลูก ไว้ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงเลี้ยงซอยกันทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าประจำว่าแม่ยายตรวจ
<laughs> ค่ะ
เฮ็ดบ้านเฮ็ดแทนให้ก็บ่มีอิหยังล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดได้ซ้ำนั่นล่ะ จังไดก็แม่แม่เพิ่นซื้ออิหยังให้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆให้มันให้ยืนเด้อล่ะเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
<laughs>
เนี่ยทั้งหลายก็ได้ น้องเครียดกับซ้ำนั่นล่ะกำผ้ากำพ้อย อยู่ไปซั่นล่ะก็เบิ่งซอยกันหลายคนเบิ่งซอยกันเอา
มาเลาะหาแม่ยาย ค่ะออฟฟิศแพรวพราว ใส่น้อแม่ยายเฮาน้อ พ่อตาบ่ได้มานำตัวมัน ตาบุญไม่ได้มาด้วย
น่าจะไป
เจอยายหรือยัง ฮะ นั่นไง ใช่เหรอเห็นแต่รถจักรยาน ว้าว ชุบ
ขาวๆมาถอนหญ้าหน่อยเร็ว
ลงบ่ ลงลงหยามยายบ่ บ่ครับวื้อหยา
หายครับ เอาชุดขาวๆมาถอนหญ้าช่วยแม่ยายหน่อย มาไหมครับ
ยังไงคนอ้วน มันค่ะหยา
นั่งดูแมงปอ
คุณแม่ยายเพิ่นลุกขึ้นมา โอ้มันก็หลายโพด
คือได้มายามมื้อแรงครับ
ตั้งเขามาเล่นครับ
มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ป้ารุ่นอยู่อยู่ครับ ดูน้ำใสดีไหม โอ้ยเพิ่นเฮ็ดหมองลัดปลาไว้แล้วบัดนี้ทางนี้
ต้องมาทางเก่าเพิ่นนะ
หน้าคุณยายทวดนะคะตัวนี้ แม่ยายสุกเป็นผู้เฮ็ด
แม่ยายทวดค่ะ ได้ยา
ไม่ได้ยินเสียงแม่ด้วย
หน้าคุณยายทวดมีจักไห้นี่สามบ่
มีหาให้จ้า
สี่ไห้ ฮะ
หาให้
หากับไห้เลย
มีเรื่องสอง
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า มีอยู่หาไห้ แต่ว่ากันไห้บ่แม่นไห้น้อยๆ <laughs> มีแต่ไห้ใหญ่ๆ
หลายแล้ว
ใส่มันยังจะสนนี่บ่
เออแค่นี้แหละเอาจุดตัวนี้แหละ แล้วเราแบบนี้ก็เอามาเบิดแล้วมันก็เยอะแค่นี้ไปนี่ มันก็กิ๊กมา
โอ้ยสิลกจนจะเกี่ยวพุ่นบ่ยัน
นี่สอง
ลกคักลกแน่คักเว้ย
โอ้มันหลายดิ
บ่อยู่บ่เซามายามใดบ่เคยเห็นอยู่บ้านจักเทื่อดอกค่ะแม่ยายสุก ต้องได้นำหา
อีกวันสองวันก็จะได้หยุดแล้ว เดี๋ยวผมมองเพ่งเดี๋ยวไป หญ้าบ่ฮึ
หญ้าญี่ปุ่น
หญ้าสโนแล้วเกี่ยวหันเราออกแน่
ฮะ
จักสองมืออยู่แล้วคือ สิได้พัก คือเกี่ยวออกเบิดแล้วนี่
อ้าว เพิ่นนี่ม่วนค่ะบัดนี้ <laughs> ย่างย่ำหญ้าม่วนหวานม่วนอ้วน รองเท้าก็ไม่เปลี่ยน
มันต้องเอาหญ้าสโนอยู่ตรงกลางนี่เบิด
พรุ่งนี้ใส่สีอะไรมารองเท้า สีขาวใช่ไหม
ยกนี้แล้วก็จะไปเกี่ยวหมองเข่งๆนี่ละออก
เป็นหญ้าอีหยัง
หญ้าสโน
บ่นี่มันบ่ตายเองบ่
โอ้หญ้าไผ่กบไผ่เขียดก็ ถ้าน้ำท่วมมันก็สิตายอยู่แล้ว แต่บ้านเฒ่ามันก็ตายอยู่ แต่ว่ามันก็บ่เป็นตาเบิ่งติ ก็ได้รู้ออก
ขึ้นได้ค่ะบัดนี้ หลานมาตามแล้ว โอ้โอ้มันผุแล้วตัวนี้ไม่
ว้าย
<laughs> เกือบตกน้ำแล้วค่ะนี่ ไม่มันผุ
บ่งามคือฟังพู้นแล้วเขาก็ได้ ทำนี่ก็เอามันละ
ทางนี้มันเป็นอันวานเนาะค่ะเพิ่นมาวานแต่มันแรงๆผู้เฒ่าย้านแต่เจ้าของบ่ได้เฮ็ด ว่าฮอดยามอันนี้แหน่ก็ฟ้าวมาเฮ็ดมาวานโลดบัดมันก็ อันนี้แล้ว มันวานแต่อันนี้หลาย หัวปีหลาย
เมียว
ค่ะ ลูกหลานมาตามอีกแล้วค่ะยาย <laughs> อันมาฮอดปุ๊บแล้วก็พาขึ้นปั๊บเลยได้อค่ะเนี่ย หมู
สวัสดีครับ เอฟ ซี ค่ะ
อ่าจั่งใดคลิปนี้ป้าอุก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะก็มานี่ล่ะค่ะมาหาคุณยายกับน้องเคทน้องตุ้ยเนาะค่ะมาอัปเดตอาการให้แม่ๆเมืองน้องก็เออสบายดีปกติกันทั้งสองคนแล้วเนาะค่ะ <laughs> คุณยายเมื่อยวะ
บ่จ้า
ค่ะ เอ่อจั่งใดป้าอุก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดติดตาม
และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย